สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ สวัสดีวันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคมแล้วนั่นเองนะครับ ผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตทิศทางราคาทองคำกันต่อเลยหลังจากที่เมื่อคืนนะครับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการประกาศในส่วนของตัวเลข non farm นั่นเองนะครับผมแล้วก็ unemployment rate นะครับซึ่งสูงเป็นประวัติการณ์นะครับในรอบ สี่ ปีนั่นเองนะครับแล้วจะส่งผลยังไงกับเจ้าตัวตลาดทองคำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปฟังกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วระหว่างนี้ที่เรากำลังรอเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเดี๋ยวเราไป อัปเดตนะทางฝั่ง Fundamental กันก่อนนะครับผมข่าวสาร อของทางตลาดอเมริกานั่นเองนะครับ จากเมื่อคืนนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเราไล่เรียงกันมาเป็นช็อตต่อช็อตเลยเนาะเอาตั้งแต่ตัว average hour earning นะครับหรือรายได้ต่อชั่วโมงนั่นเองเนาะก็มีการปรับตัวลดลงนะครับต่ำกว่าคาดการณ์แล้วก็ต่ำกว่าครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเนี่ยนะครับผมที่ประกาศออกมาในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตัวเลขที่ยังไม่นิ่งนะครับผมยังมีการ ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นะครับ shutdown ของทางสหรัฐอเมริกาเองนะครับผมทีนี้ในส่วนของ average hour earning เนี่ยนะครับที่มีการปรับตัวลดลงเนี่ยก็ทำให้ตลาดเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจนั้นอาจจะมีการถดถอยเนาะอ่าหรืออาจจะแย่แต่ก็อาจจะไม่ได้แย่เท่าที่คาดการณ์นะครับส่วนทางด้าน core retail sale เนี่ยก็ออกมาดีนะครับส่วน non farm เห็นเขียวอย่างนี้นะอ่า อย่าเพิ่งดีใจนะครับเพราะมันแย่กว่าครั้งก่อนอ๋อไม่ได้แย่กว่าครั้งก่อน เดี๋ยวนะ มันแก้ เนี่ยมันแก้เนี่ยมันชอบแก้เนี่ยนะอันนี้ดีทั้งนั้นนะ <laughs> เมื่อคืนนะอยู่ที่เท่าไหร่เองเนี่ยตัวเลขนี้ชอบแก้นะหนึ่งหนึ่งเก้านะฮะหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะแหมชอบแก้ไส้ในนะฮะก็คือมีการเขาเรียกว่าติดลบเนาะอ่ะซึ่งการติดลบครั้งนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าเออมีการปลดพนักงานนะครับแต่เป็นการเออเขาเรียกว่าย้ายหน่วยงานเฉยๆนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัดมาที่ตัวเอ่อ Service พี เอ็ม ไอ เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น key หลักสำคัญนะอ่าว่าทำไมนะครับราคาทองคำถึงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับผมถึงแม้ตัวเลข non farm เนี่ยอาจจะออกมาดีนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่า ในส่วนของ average hour earning เนี่ยอันนี้ออกมาแย่เนาะก็เลยทำให้ สอง ตัวเนี้ยนะโดยภาพรวมเนี่ยมันมันแย่นะครับมากกว่าดีนั่นเองบวกกับว่าตัวเลขอัตราการว่างงานเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะกันอีกทีนะครับแต่ภาค service เนี่ยอันนี้สะท้อนออกมาชัดเจนนะครับว่าแย่กว่าครั้งก่อนแล้วก็แย่กว่าคาดการณ์ด้วยนั่นเองนะครับผมอืม ตรงนี้ก็เลยทำให้ตัวตลาดเนี่ยนะครับได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปรอในส่วนของวันพฤหัสนะก็คือวันพรุ่งนี้จะมีการประกาศตัวเลขในส่วนของ ซี พี ไอ นะครับเทียบแบบรายปีนั่นเองเนาะก็คาดการณ์ว่าน่าจะดีขึ้นนะต่อตลาดอเมริกานะครับแต่ทางนี้ก็ต้องมาดูตัวเลขจริงอีกทีหนึ่งอ่ะสรุปรวมเลยนะครับอ่าสรุปรวมเลยเนาะก็คือสัญญาณเตือนเศรษฐกิจนะครับของสหรัฐเนี่ยอัตราว่างงานสูงสุดในรอบ สี่ ปีนะครับเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะเป็นตัวเลขที่สูงนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ทั้งนี้มันไม่สามารถที่จะพิจารณาจากตัวเลขเพียงอย่างเดียวได้นะครับผมอาจจะมันไม่ใช่การเลิกจ้างครั้งใหญ่นะครับแต่เป็นการอ่าเรียกว่ายกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานเฉยๆเนาะอ่าก็คือเหมือนกับว่าคนเนี่ยนะครับได้กลับเข้ามาทำงานอีกทีหนึ่งมันก็เลยทำให้ตัวเลขเนี่ยอาจจะดูเวอร์วังอลังการอาจจะดูแย่นะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยไม่ได้แย่เท่าที่คิดนะครับผมเนาะอ่า ทางด้านเศรษฐกิจนะครับผมก็เข้าสู่โหมดสภาวะชะลอตัวนะครับแต่ยังไม่ถึงเข้าขั้นวิกฤตนะเป็นการอ่อนตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับอ่าไม่ได้ล้มลงนะอ่าทำให้ยังไม่มีอ่าปัจจัยนะครับที่ทำให้เฟดเนี่ยต้องถูกกดดันในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับส่วนตลาดเนี่ยนะครับก็ให้ความน่าจะเป็นนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะที่เฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นสรุปภาพรวมนะครับของทางฝั่งนะครับตลาดสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูปัจจัยทางด้านเทคนิคกันต่อเลยนะครับผมว่าในวันนี้นะครับมุมมองเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัว maximum algorithm กันก่อนเลยนะครับหรือจุดที่คาดว่าจะเป็นตำแหน่งสูงสุดหรือต่ำสุดประจำวันนี้นะครับโดยที่เราไปเริ่มกันที่แนวต้านกันก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันถือได้ว่าเป็นแนวที่ตลาดนั้นนะครับผมจะขึ้นไปเทสนะครับหรือขึ้นไปใช้เนี่ยนะทางฝั่งข้างบนเนาะเพราะว่าปัจจุบันตลาดได้ปรับกลับตัวเป็นขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าถามว่าเออเมื่อวานเนี่ย เรา short กันมาตรงนี้เนาะอาอาจจะเห็นแผนผมให้อ่าเขาเรียกว่า follow sell นะครับแต่ตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกเลยนะถ้าเราไป ที พี low เดิมเนี่ยเอาแค่ low เดิมนะไม่หวัง new low ตรงเนี้ยโดนเรียบร้อยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นการเทรดนะครับอ่าพยายามทำให้แบบว่ามันอยู่ในจุดที่ถึงแน่ๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นการเทรดเนี่ยไม่ได้จุดเข้าก็สำคัญแต่จุดออกสำคัญกว่านะครับมันต้อง balance กันถ้าจุดเข้าเราคมแต่ไม่รู้จุดออกเนี่ยอันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าก็ไปไม่รอดเหมือนกันเนาะอ่าฉะนั้นอย่าลืมนะเรา แน่นเรื่องจุดเข้านะเราก็ต้องแน่นเรื่องจุดออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ High of the Day กันก่อนเลยนะครับหรือจุดที่คาดว่าจะเป็นตำแหน่งสูงสุดประจำวันนี้เนี่ยแนวแรกเลยก็จะอยู่ที่ สี่สามสองแปด นะครับซึ่งราคาก็ไป test มาแล้วมีปฏิกิริยาแป๊บหนึ่งแล้วก็มีการพุ่งขึ้นต่อนะครับไป test ในระดับ สี่สามสามห้า นะครับซึ่งก็เริ่มออกอาการชะลอตัวเช่นเดียวกันเนาะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็น target นะให้ราคาเนี่ยมีการย่อลงมาแล้วเราค่อย follow buy กลับขึ้นไปนะครับโดยที่เป้าหมายสูงสุดของวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ สี่สามห้าสาม นะครับแล้วก็ สี่สามเจ็ดเจ็ด นั่นเองเรียกได้ว่าจะขึ้นไปท้าทาย all time high นะอ่าที่ประมาณ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ หรือเปล่าเนาะปีนี้จะปิดจบที่ all time high หรือ high เดิมไหมอ่ะก็ต้องไปลุ้นกันนะแต่ เราเนี่ยก็เหลือสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะฮะของปีนี้เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยวันหยุดวันอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่น่าจะมี volume วิ่งอะไรขนาดนั้นถ้าจะวิ่งก็ต้องวิ่งตั้งแต่ตอนนี้นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะแต่ก็ไม่แน่นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะทีนี้เราไปดูทางฝั่ง low of the day กันบ้างนะครับตำแหน่งที่คาดว่าจะเป็นจุดต่ำสุดในวันนี้เนี่ยก็อยู่ที่ สี่สองเก้าสอง นะครับต่ำลงมาอีกก็จะเป็น สี่สองแปดห้า นะฮะแล้วก็ สี่สองเจ็ดแปด แล้วก็ สี่สองหกศูนย์ นั่นเองนะครับตามลำดับเลยเท่ากับว่าแผนในวันนี้นะครับเราจะทำการย่อ buy และเดี๋ยวเราจะไป recap trade setup เมื่อวานนะครับผมที่ได้มาทั้งหน้า buy แล้วก็หน้า sell ด้วยกันนะครับผมเนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ Daily Bias กันบ้างนะครับว่าวันนี้เนี่ยทิศทางเป็นอย่างไรนะครับเรียกได้ว่าอืม ใกล้แล้วนะในส่วนของ all time high เนี่ยผมขอตีต่ำๆอยู่ที่ประมาณ สี่สามห้าเจ็ด นะครับเพราะว่าเป็นส่วนของเนื้อส่วนของไส้เนี่ยผมมองว่ามันมันเคยไปแล้วกันนะมันไม่ใช่แบบจุดสูงสุดจริงๆ <laughs> จุดสูงสุดจริงๆผมอาจจะดูที่แท่งเทียนเอ้ยไม่ใช่แท่งเทียนเออก็เนื้อเทียนนะถูกแต่ก็ดูที่กราฟเส้นนั่นแหละอ่ะประมาณนี้นะครับผมเนาะฉะนั้นตรงเนี้ย all time high ที่ปิดได้จริงๆอ่ะอยู่ที่ประมาณ สี่สามห้าเจ็ด ฉะนั้นก็เหลืออีกแค่ประมาณ สองพัน กว่าจุดนะก็จะถือได้ว่าขึ้นไป test all time high แล้ว ถ้าถามผมว่าเฮ้ยแล้วมันจะกลับเทรนเป็นขาลงหรือเปล่าคำตอบก็คืออยู่ที่บริบทเทรนแล้วก็โครงสร้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้า lower time frame ยังไม่เปลี่ยนเทรนเราจะยังพิจารณาเป็น downtrend ไม่ได้นะครับมันขึ้นแล้วมันก็ขึ้นอีกได้มันลงแล้วมันก็ลงอีกได้ตลาดนี้นะมันทำงานแบบนี้นะครับมันไม่ได้แบบว่าเออมีเขาเรียกว่าวิ่งตามใจเราอ่าประมาณนี้เราดูจากรูปธรรมไม่ได้แต่เราต้องดูจากสิ่งที่มันเป็นนะครับถ้ามันยังขึ้นอยู่มันก็ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับอ่ะเราอย่าเทรดใช้ความรู้สึกครับ <laughs> ว่ามันสูงแล้วต่ำแล้วนะครับอ่าประมาณนี้โอเคทีนี้ไปดูกันต่อ จาก Daily Bias นะครับอ่า Daily Bias Daily Bias เนี่ยเออคลิกไม่ติดอ่า Daily Bias ปึ๊บประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเออสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจาก price action ของคู่ล่าสุดเนี่ยแท่งเมื่อวานนะครับได้มีการ sweep นะครับหรือมีการกวาดในตำแหน่งของ previous day low นะครับแล้วก็ปิดเข้าไปอยู่ใน range ของวันก่อนหน้าได้นะครับ เลยทำให้วันนี้เนี่ยมีโอกาสสูงที่จะ follow ไปในทิศทางฝั่งของขา buy นั่นเองนะครับอ่าหรือทางฝั่งของขาขึ้นเนาะฉะนั้นวันนี้อาจจะปิดเป็นแท่งเขียว หรือไม่ก็อาจจะมีการอ่าผมใช้คำว่าสะบัดไส้ขึ้นไปนะครับหรือมีการวิ่งขึ้นไปก่อนนั่นเองเนาะแล้วก็เมื่อวานนะฮะอย่างที่บอกว่าตลาดเนี่ยยังไงก็วิ่งล่า liquidity นะครับเพราะมันอยู่ในโหมดนั้นข่าวในบริบทเมื่อวานคือการกินสภาพคล่องล้วนๆเลยอ่าประมาณนี้นะโอเค ทีนี้พอเรารู้ daily bias แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูมุมมองทาง เอส เอ็ม ซี กันบ้างนะครับว่า เอส เอ็ม ซี นะครับมีมุมมองมีทิศทางว่าอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ ในส่วนของ เอส เอ็ม ซี นะครับถ้าเราพิจารณาผม ขอไปที่ เอ็ม สิบห้า ก่อนเลยแล้วกัน นะครับอ่า เอ็ม สิบห้า ก่อนชึบ อ่าเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมา recap นะเมื่อวานนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะฮะเมื่อวานนะครับได้มีการอ่าผมได้วัด range เนาะอ่าในส่วนของกรอบ Premium Discount เนี่ยผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยยังอยู่ในโซนที่เป็นของแพงอยู่เนาะซึ่งถ้าตามหลักแล้วเนี่ยมันถ้ามันจะขึ้นจากนี้ได้เนี่ยผมมองว่าโอกาสเนี่ยมันก็อาจจะยากสักนิดหนึ่งคืออย่างน้อยอ่ะคือผมใช้คำว่า ถ้ามันจะกลับตัวขึ้นจริงๆอ่ะอาจจะต้องลงมาต่ำกว่า สี่สองหกศูนย์ไหมนะครับอ่าแต่ถ้าขึ้นจากนี้เลยก็ไม่ผิดนะครับเพราะเราก็ต้องตามใจตลาดด้วย <laughs> นะถ้ามันจะขึ้นจากนี้เลยเราก็โอเคก็ follow ไปนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเกิดสัญญาณการกลับตัวอีกสักทีหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณฟ้องว่าเฮ้ยตลาดเนี่ยเขายังไม่พร้อมขึ้นจาก area ที่เป็นของแพงตรงนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นเราก็จะรอนะครับรอให้มีการ ผมใช้คำว่ารอให้มีการเนี่ยเบรกลงมาตรงนี้ก่อนนะครับค่อยทำการ follow sell แต่ถ้าไม่หลังจากนั้นก็โอเคก็ follow buy ตามแผนขึ้นไป แต่ถ้า sell ลุ้นยาวได้นะครับ sell ลุ้นยาวได้นั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็คือมุมมองเนาะเท่ากับว่าหลังจากนี้ buy ได้ไหม buy ได้ ก็เล่นตามปกติพันจุดยังไงเราก็เอาอยู่เลยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนฝั่งไหนอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู trade setup ในวันนี้กันต่อเลยนะครับว่ามุมมองเป็นอย่างไรอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ recap ทาง trade setup เมื่อวานก่อนสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไป zoom in นะฮะแล้วก็เปิดตัว indicator ขึ้นมาปั๊บเราก็จะได้ high low ที่แท้ true นะครับอ่ะทีนี้เมื่อวานก่อน นะครับอ่า เดี๋ยวนะ เออมันขึ้นไหลอ่ะ ทีนี้เมื่อวานนะครับอ่าเราได้โครงสร้างเซตนี้ขึ้นมาเนาะ อ่าเรามีโครงสร้างเซตนี้ขึ้นมานะครับผมก็คือราคาเนี่ยมีการ break BOS นะครับหรือ break structure ออกไปได้นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือรอ follow sell อย่างเดียวนะครับอ่าฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็รอ sell ที่ เจ็ดสิบแปด กับ แปดสิบแปด นะฮะโซนลูกรักของเรา ซึ่งอันนี้ก็คือแผนที่เรามองไว้นะครับอ่าเราก็รอไปนะครับที่อ่า เจ็ดสิบแปด นะครับอ่า แล้วก็ แปดสิบแปดอ่ะก็คือราคาประมาณนี้อ่าโอเค อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตลาดนะครับอ่ะก็วิ่งขึ้นมาปั๊บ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 ปุ๊บ อ่ะตรงนี้ นะ ตัดไปกราฟกลับไปก่อนอ่ะโอเค ตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเฮ้ยราคาเนี่ยทะลุโซนทั้งสองโซนหรือเปล่าคำตอบคือใช่ แต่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 ใจร่มๆนะ ตรงนี้ถ้าเราเล่น ที พี เอส แอล พันจุดนะครับ เอส แอล ห้าร้อยนะ ที พี หนึ่งพัน ตรงเนี้ยคือเรารอดครับ ถามว่ารอดยังไงอ่ะเรามาดูกัน ที่ แปดสิบแปดจุดหก เห็นไหมมันแตะพอดีเนาะราคาประมาณ สี่สามหนึ่งสองจุดห้า ราคาหลังจากนั้นร่วงมา สี่พันสามร้อย ก็คือร่วงลงมากว่า หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับอ่าจากตำแหน่ง Fibo แปดสิบแปดจุดหก นะครับอ่าตรงนี้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าจุดนะครับอ่าตรงนี้ตรงนี้อ่าซึ่งรอดแล้ว เก็บตังค์เข้ากระเป๋าแล้ว แต่อ่ะ เจ็ดสิบแปดจุดหก โอเคอาจจะโดนครับก็ปล่อยมันโดนไป จริงๆไม่โดนด้วยซ้ำนะ จริงๆไม่โดนด้วยซ้ำนะเออประมาณนี้เพราะว่าอ่ามันเข้าประมาณเนี่ย สี่พันสามร้อยแปด เนาะเราก็ต้อง สี่พันสามร้อยสิบสาม อืมประมาณนี้เนาะฉะนั้นจริงๆช็อตเนี้ยนะอ่าผมใช้คำว่าไอ้เจ็ดแปดก็ก็ตีไว้ว่าโดนโดนไปก็ได้อ่ะโดนไปก็ได้ลบไป หนึ่ง อาร์ นะครับแต่ผลสุดท้ายเราได้ตรงนี้ recovery กลับมานะครับผมแต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเกิดการสะบัดตัวของกราฟดีดกลับขึ้นไป ถ้าเราไป ที พี ที่ low เดิมมันตรงนี้เรียบร้อยเลยนะจบเกมเลยนะคือเอ่อลอเกอร์เลยนะครับผมเนาะฉะนั้นตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกเลยว่า ระบบเทรด setup ของผมผมเคลมพันจุดจากจุดเข้านะไม่ใช่แบบว่าพูดพร่ำเพรื่อว่าเออเทรดท่านพันจุดเอาเท่แบบนั้นนะครับแบบนั้นคือ <laughs> ยังไงมันก็ได้พันจุดอะ <laughs> ประมาณนี้นะแต่พันจุดจากตรงไหนอะอืมนะครับอ่าโอเคฉะนั้นตรงนี้นะครับมันก็เด้งไปพันจุดเรียบร้อยจบ อ่ะทีนี้ตลาดเนี่ยเกิดการทำไมครับ change character อ่าเกิดการ change character ดีดกลับขึ้นไปนะครับอ่าเราก็โอเคตลาดเปลี่ยนเทรนแล้วฉะนั้นไม่ใช่ทุกการ change character ที่เราจะแพ้ที่เราจะโดนเนาะ อ่าอยู่ที่ว่ามัน change แบบไหนถ้าตลาดอย่างนี้นะครับมีการทำไมครับมีการย่อตัวก่อนนะอ่ามีการย่อตัวก่อนแล้วค่อยอ่า change character เนี่ยแบบนี้เราก็คือรอดนะครับอ่าแบบนี้เราก็คือรอดเนาะอืมโอเค เป็นการ change character ปุ๊บเดี๋ยวผมลบโซนตรงนี้ออกไปก่อนอ่าเรียกได้ว่ารอดแบบหวุดหวิดฉิวเฉียดนะปลายไส้พอดีสวัสดีครับพี่โยชินะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วถามว่า เออทำไมถึงดีดกลับขึ้นไปนะ มันมี เอส เอ็ม ที Divergence เนาะอืมประมาณนี้นะครับผม อ่าเท่ากับว่าตรงนี้เป็นเช็ค เป็นการ change character นะครับ ดีดกลับขึ้นไป แล้วก็โอเค รอครับ รอที่ low เอ้ยไม่ใช่รอที่ low โฟกัสที่ low ตรงนี้ว่าเป็น low สำคัญ แล้วที่เหลือเราก็รอให้ทำไมครับ ราคาย่อมาแล้วก็ buy กลับขึ้นไป แค่นั้นเองสำหรับใครที่ โอ้โห โดนไป สองไม้เลยนะ สมมตินะ สมมติ อืมถ้าตี Fibo ขึ้นไปครับ แบบนี้ อืม โอเค อ่า ราคาจบ phase ของการอะไรครับ อ่า จบ phase ของการ อ่า expansion เนาะหรือ impulsive อ่า เดี๋ยวตรงนี้ก่อนปึ๊บ ซึ่งจริงๆช็อตนี้เราสามารถที่จะ follow short มาได้นะ อืม แต่เอาช็อตตรงนี้ก่อน <coughs> นะ เอาช็อตตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นการทะลึ่งบ้อง BOS เลยทำให้ตรงนี้เป็น ไอ ดี เอ็ม นะครับ ตรงนี้เป็น ไอ ดี เอ็ม อืม แต่เมื่อคืนเราไม่ได้ลุยต่อนะครับ ตอนประมาณสามทุ่มครึ่งเนี่ย ตัวเลขอ่าการอะไรนะ การเติบโตทางภาคอุตสาหกรรม เอ้ยไม่ใช่ทางภาคอุตสาหกรรม ทางภาคบริการนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ออกมาแย่เนาะ เลยทำให้ราคาเนี่ยทองปรับตัวขึ้นไป แต่เขาก็ไม่ได้จะขึ้นเลยนะครับ เขาก็มีการทำไมครับ ย่อลงมาหาจุดที่มีนัยยะก่อนแล้วค่อยมีการปรับตัวขึ้นฮะ เมื่อคืนรอด ที พี ขอบคุณค่ะอู้ครับ รอดรอด <laughs> นักเรียนรอดทุกคน <laughs> รอดทุกคนนะ แปดแปดจุดหก เนี่ย ลุ้นกันแบบ คือผมเห็นแล้วช็อตนั้นอ่ะ เอาออกมา เอ่อ ตัวเลขแย่หมดเลย ตามหลักเนี่ยทองขึ้น ตามหลักยังไงทองก็ขึ้น แต่มันชนโซนอ่ะ เราเป็น sell setup อ่ะ ฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับ ผมลุ้น ลุ้นให้มันลงมา สี่ สี่ สาม ศูนย์ สอง เป็นอย่างน้อย อ่ะ สุดท้าย ที พี แต่ถ้าเราไป ที พี New Low เนี่ยคือจบเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายตามหลักความน่าจะเป็นให้ให้ฟัง สมมุติราคา break BOS ลงมาเนาะทำไมผมถึงไม่ไม่ชอบ ที พี ที่ low เดิมนะครับ อันนี้เอาหลักการไปใช้ได้นะ คือพูดง่ายๆว่าเราต้องมองตลาดเป็นความน่าจะเป็นอะเหมือนโยนเหรียญอะโอกาสออกมีอะไรบ้างหัวกับก้อย อ่ะอะไรประมาณนี้ โยนหนึ่งครั้งความน่าจะเป็นมันคือหัวกับก้อยที่อาจจะออกมานะ ฉะนั้นเทรด setup หนึ่ง setup นะ เหมือนกับเกมหนึ่งเกมเหมือนกับโยนหนึ่งอ่าเรียกว่าหนึ่งเหรียญหนึ่งทีนะครับ ความน่าจะเป็นไม่ใช่แค่ขึ้นกับลงนะ ไม่ใช่นะ เออกราฟไม่ได้มีแค่ขึ้นกับลงนะ ถ้าเรามองกรอบมีทะมีมี frame อ่ะมี trading range ชัดเจน มันจะไม่ใช่แค่ขึ้นกับลงนะครับ อืม มันจะเป็นแบบนี้ คือตลาด BOS ลงมาไหมย่อนิดนึงลงไปเลย เคสที่หนึ่งเคสที่สองคือเป็นไปตามแผนครับ มาใช้โซนแล้วก็ลงไปเลย เคสที่สามใช้โซนนะ เคสที่สามใช้โซน ย่อนิดหน่อย แล้วก็ขึ้นไปเลย เคสที่สี่ ตลาดขึ้นไปเลยก็คือแพ้เลยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเเรามาคิดกันเล่นๆนะครับว่าเคสไหนเรากำไรขาดทุนบ้าง ไอ้เคสที่ลงไปเลยเนี่ยตกรถผมตัดทิ้งไปไม่ได้ไม่เสีย เท่ากับว่ามันจะมีสาม สามสถานการณ์ถูกปะอ่ะฉะนั้นถ้าเรา ที พี ผมเรียกว่า ที พี ที่ low เดิมเนี่ย โอกาสที่เราจะกำไรเนี่ยนะครับมี หนึ่ง สอง สาม สถานการณ์เนี้ยมีกี่สถานการณ์ครับ คือ หนึ่ง ใน สาม นะ ความน่าจะเป็นเราน้อยยิ่งกว่า <laughs> ยิ่งกว่าไปเข้าไอ้นั่นดีกว่า <laughs> ยิ่งกว่าไปเข้าไอ้นั่นแหละ <laughs> ยิ่งกว่าไปเล่นแบบเล่นเล่นเกมการ์ดแล้วกันนะเล่นเกมการ์ดแล้วกันน้อยมากนะครับ อยู่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่คือน้อยนะ ยิ่งกว่าเล่นแบบเล่นแทงสูงต่ำอีก <laughs> ประมาณนี้กลับกันถ้าเราเอา ที พี แค่ เฮ้ย ไม่ ที พี low นี่ยังไม่พูดถึงว่า ที พี new low นะ เอาแค่ ที พี low เดิมเนี่ยนะ โอกาสที่เราจะทายถูกหรือความน่าจะเป็นของเราหนึ่งในสาม แต่ถ้าเราเอาแค่แบบครึ่งหนึ่งหรือในใน trading range ใน trading range เนาะก็คือประมาณนี้ประมาณเอ่อ range ของของราคาเนี่ยนะครับที่เป็นกรอบนะ เคสไหนที่เราจะกำไรบ้างนะครับ อันนี้กำไร อันนี้กำไร อันนี้ขาดทุน เท่ากับว่ามันอยู่ใน สอง ใน สาม แล้วนะ ฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยความน่าจะเป็นเราเกิน ห้าสิบ นะครับ เกิน ห้าสิบ มันอยู่ที่ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์อืม นี่แหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมผมไม่ไป ที พี New Low ถ้าระยะถึงแล้วก็ Risk Reward ได้คือจบครับ เรา ที พี เอาเป็นจุด เพราะว่ามันคือสิ่งที่คงที่แล้วก็แน่นอนนะครับ อ่า มันคือสิ่งที่คงที่แล้วก็แน่นอน หมายความว่าไง หมายความว่าพันจุดมันวิ่งให้แน่ๆ ตลาดมันวิ่งเป็นจุดต่อวัน ถูกป่ะ มันไม่ได้วิ่งหน่วยเป็น low <laughs> หน่วยเป็น high อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มัน มันไม่ได้นะครับ มันไม่มี มันไม่มีใครตอบได้ว่าวันนี้จะวิ่งถึง low ถึงหรือถึง high แต่มันอาจจะพอคาดการณ์ได้ว่า เออ มันจะวิ่งประมาณ อ่า เท่านั้นเท่านี้จุดนะครับ อ่ะ คือพูดง่ายๆเอาเอาหลักคณิตศาสตร์เข้ามาจับเลย อ่ะ ทีนี้ไปดูกันต่อ buy setup เมื่อวานพอตลาดมีการ change character กลับขึ้นไปนะครับ อ่ะแล้วก็รอที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ แปดสิบแปดจุดหก โซนสวยเนาะ เจ็ดสิบแปด ไม่มีโซนเห็นป่ะ เออ มันเป็นแค่ fair value gap อ่ะ ฉะนั้นตรงนี้เราก็รอไปนะครับ แมะ อ่าหนึ่งทีจิ้มโซนอ่ะพันจุดแล้วเรียบร้อยจบเนี่ยตรงนี้ก็คือจบข่าวแค่แค่นี้เองนะก็แค่นี้เองนะ อ่าสมมติอันนี้เป็นโซนแบบไหน เป็นโซนแบบ doji ใช่ป่ะอ่ะ doji ไส้เยอะใช่ไหม doji ไส้เยอะแล้วก็ entry กลางไส้ entry กลางไส้ก็ประมาณนี้นะครับเฮ้ยอุ้ยตรงนี้ เอส แอล หรือเปล่าไปดูกันอ่า entry กลางไส้เนาะถ้าเป็น doji นะครับ อันนี้ผมว่าก็น่าจะฉิวเฉียดอยู่ที่บุญกรรมที่ทำมานะฮะวาระกรรมแต่ละท่าน โอเคอ่ะห้าร้อยอ่ะไม่โดน ต่อให้เข้าแบบ หกเอ็ดจุดแปด เลยนะ อันนี้ก็ไม่โดนนะครับ อันนี้อันนี้เลเวลเดียว หกเอ็ดจุดแปด เลยนะ ไม่โดน เนี่ยไม่โดน ห้าร้อย จุดบวกลบไม่เกินจากจุดเข้าจากจุด entry นะฮะแค่นี้เอง อันนี้ก็คือ trade setup เมื่อคืนเนาะฉะนั้นถ้าใครมีเครื่องมือก็สบายหน่อย ก็เห็นเห็น flow เห็นเห็น setup นะครับอ่าประมาณนี้มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าพุ่งขึ้นมา จนถึงทุกวันนี้ อืม ทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ตอบให้ชื่นใจหน่อย อ่า ตอบให้ชื่นใจหน่อย ราคา break high ตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วใน เอ็ม ห้า นะจ๊ะ อืม break high ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ดูอีกทีเบรกได้หรือยังจริงๆก็เบรกได้แล้วนะ วิธีดูก็คือดูกราฟเส้น อย่างเงี้ยเบรกแล้ว เบรกแล้วนะครับ อืม ฉะนั้นตรงนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็น อาจจะเรียก BOS ก็ได้นะ แต่จริงๆมันคือ อาร์ โอ เอฟ ทำไมถึงเป็น อาร์ โอ เอฟ ครับ นี่ไง เห็นไหมมัน CHoCH low CHoCH high นะครับ เท่ากับว่า เอ็ม ห้า ขยับขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็รอ follow นะครับ เดี๋ยวรอจบในส่วนของการผมใช้คำว่าตรงนี้ถ้ามัน impulsive สำเร็จ มันอาจจะ correction ลงมานะครับอ่ามันอาจจะ correction ลงมา ฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะให้เราได้ follow short แต่ถ้ามันจะ correction ตรงนี้ลงมา ผมแนะนำว่าควรที่จะมี เอส เอ็ม ที ประกอบนะครับอ่ามันก็จะเป็นการบ่งบอกว่าเออ external range liquidity ถูกเคลียร์แล้วนะ แล้วมันก็จะดูดกลับมาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปตรงนี้ถ้าสายเล่น trend following อ่าเครื่องมือตัวนี้เดี๋ยวผมอัปเดตเนื้อหาในกลุ่มนะ เพราะว่ามันเล่นได้ทั้ง follow trend แล้วก็สวน trend นะครับ ตอนนี้เราก็ตีตามไปก่อน มันไหลขึ้นดีครับลากตามขึ้นไป แต่เป็นอันว่านะครับ เราก็รอที่ ผมอาจจะรอ เจ็ดแปด นะครับ แล้วก็ แปดแปด อืม แค่นั้นเอง เอ้ย อาร์ โอ เอฟ ลูกรักเราอยู่ หกเอ็ด นะครับ อืม หกเอ็ด ไหมไป หกเอ็ด แล้วกัน แต่โซนมัน มันจะมีโซนอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า อ่า วันนี้จะย่อลงมาไหม แต่ก็อย่าลืมนะครับผม เนื่องจากเทรนด์เป็นขาขึ้น Buy Day ของเราจะอยู่วันที่เท่าไหร่ครับ วันอังคารวันพุธ แล้วก็ศุกร์ค่ำพฤหัสระวังการทุบ ฉะนั้นในช่วงของวันนี้นะครับ ในช่วงของวันนี้ให้ระวังการ reversal เพราะว่ามันอาจจะเกิดการ reversal ก็เป็นได้ แต่ผมว่าจะไม่ น่าน่าจะไม่ แต่ถ้ามัน reverse ก็ ก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะ อ่า เผื่อใจไว้นิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือมุมมองทองคำ เราก็จะสรุปสั้นๆว่ารอนะครับ แถบแถบบริเวณ สี่สามศูนย์แปด กับบริเวณ สี่สองเก้าหก นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโซนสำคัญนะครับของวันนี้นะ โอเค อ่ะ ก็รอ รอต่อไปนะครับ อ่ะ แต่ถ้ามันเกิด เอส เอ็ม ที นะ แล้วมันก็ อ่า impulsive สำเร็จมันอาจจะ correction ลงมานะก็ต้องมารอลุ้นนะครับ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู บี ที ซี กันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บี ที ซี กันต่อเลยเนาะ แล้วก็ตัว NASDAQ อืม ตลาดคริปโตน่าจะมีการปรับตัวลดลงมานะครับผมตามสูตรเมื่อวาน ตามนั้นน่ะ <laughs> ตามนั้นก็แค่นี้ก็ไม่มีอะไรเป็น อาร์ โอ เอฟ เป็น ไอ ดี เอ็ม นะตลาดเคลียร์ป๊อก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 ลงจบ จบ อันนี้จบแล้วก็ยังไงต่อครับ อันนี้ไปดูย้อนดูไลฟ์เมื่อวานได้นะอืมที่มาที่ไปของโซนนี้นะฮะแต่ยังไงก็ลงโครงสร้างสำคัญนะฮะสุดท้ายผมก็มาจบที่โครงสร้างนะครับอืมประมาณนี้ ก็รอลุ้นต่อนะครับว่าหลังจากนี้จะเลือกที่จะไปทางไหนเนาะเพราะว่าตลาดมันอยู่ใน phase ของการ เรียกว่าไง ถ้าผมพูดให้เห็นภาพมันจะมีอยู่ สาม ส่วน หนึ่ง ก่อนมาใช้ setup สอง ใช้ setup อยู่เนี่ยอันนี้คือใช้ setup อยู่ สาม คือเลือกทาง เลือกทางก็คือผลสุดท้ายเฉลยแล้วว่าเราจะถูกหรือจะผิดอืมแค่นั้นเอง ซึ่งจริงๆแค่นี้ถ้าเราเก็บสั้นมันก็คือจบไปแล้ว แต่ที่เหลือรอสร้าง setup ใหม่ มันก็จะวน loop แบบนี้นะวน loop แบบนี้อ่าก่อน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  entry ก็คือสร้าง setup สอง ใช้ setup สาม รอ setup ใหม่อ่าอะไรประมาณนี้นะอ่าฉะนั้นตอนนี้อยู่ใน phase ของการรอแค่นั้นเองรอให้มันเกิดการอาจจะเบรกลงมาเป็น อาร์ โอ เอฟ ไหม หรือจะทำ failure swing failure swing คืออะไรก็คือตรงเนี้ยขึ้นมาใช่ไหมย่อเสร็จปุ๊บ confirm ตรงนี้เป็น BOS และตรงนี้ถือว่าเป็น CHoCH เลย แล้วก็รอย่อ buy แค่นั้นเองนะครับอืมประมาณนี้เนาะโอเค อันนี้ก็คือ บี ที ซี นะครับอ่าไปดูกันต่อ ในส่วนของตลาด NASDAQ NASDAQ นะครับ อืม ผมวิเคราะห์อะไรไว้เนาะอ๋อโอเค มัน confirm low ตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็ break high ขึ้นไปตรงนี้ก็เป็น ยังไม่ใช่ change character แต่ผมมองว่าน่าจะขึ้นไป test order คงค้างข้างบน แต่ถ้าขึ้นไปผมมองว่าเราหาจังหวะ follow buy ก็ได้นะขอดู เอ็ม สิบห้า นิดนึง อืม ตรงนี้ลงมาโอเค BOS หนึ่ง BOS สองอ่าโอเค ตรงนี้ก็ขยับลงมาหน่อยนะครับ ตรงนี้กิน ไอ ดี เอ็ม ละเอ่อผมมองว่าตัว NASDAQ เนี่ย น่าจะมีการย่อแล้วก็ retrace กลับขึ้นไปนะ เราอาจจะเล่นขา retrace กลับขึ้นไปได้ โดยที่นะครับ มี target ของเราแค่ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ internal range liquidity คือประมาณนี้นะ เจ็ดแปดแปดแปด ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะ follow buy ได้ ถ้ามีโครงสร้างชัดเจน เอ็ม สอง ยังไม่ชัด เอ็ม หนึ่ง ก็ อืม ได้อยู่คำว่าได้อยู่ของผมคือ CHoCH โอเค ตรงนี้เป็นกรอบ อาร์ โอ เอฟ นะ น่าจะ น่าจะได้ เอ็ม หนึ่ง นะครับ น่าจะได้ เอ็ม หนึ่ง เนาะ ฉะนั้นตรงนี้ผมปิดนี่ก่อน อืม โอเคนะ มันมีไอไอเส้น timing อ่ะ มันก็เลยลายหูลายตานะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ใช้ไปละ หกจุดแปดเนาะตอนหกโมงเช้า อ่า ก็จะเหลือแค่เนี่ย ประมาณเนี่ย อาจจะรอ confirm entry ก็ได้เนาะ ประมาณ เนี่ย เจ็ดแปดจุดหก กับ แปดแปดจุดหก แค่สองโซนนี้ อันนี้คือ NASDAQ นะครับ NASDAQ อืม ประมาณนี้ ผมมองว่าน่าจะ retracement กลับไปเนาะ เพราะตลาดเนี่ยมีการทำไมครับเนี่ย มีการ change character ตรงนี้ง่ายนิดเดียวเลย เห็นไหมใน เอ็ม หนึ่ง เนี่ย ก็เป็นไปตามแผน ตรงนี้อะไรครับ lower high lower low change character ขึ้นมาปุ๊บ อ่า ขึ้นไปหา order คงค้างข้างบน แต่มัน confirm B O S ตรงนี้อีกทีหนึ่งกลายเป็นอะไรครับ ตรงนี้กลายเป็น CHoCH เป็น B O S ราคาลงมาหาโครงสร้างเซตนี้ เนี่ยมันก็ดีดขึ้นปึ๊บ แค่นี้เอง ซึ่งปัจจุบันก็มีกรอบ อาร์ โอ เอฟ คือตรงนี้ อืม อาร์ โอ เอฟ แล้วก็มี low สำคัญคือตรงนี้ อืม ห้ามหลุด สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะ เรารอ retest กลับมาที่ สองห้าสองสองสาม เอ้ย สองห้าสองสามสาม นะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่อย follow buy กลับขึ้นไป อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อัปเดตสั้นๆ ในส่วนของทั้ง สาม ตัว มีท่านไหนอยากให้ดูตัวไหนอีกไหม สามารถที่จะพิมพ์มาได้นะครับ ส่วนทองคำเราก็มาลุ้นกันนะครับว่า มันจะวิ่ง ไปทางไหนนะครับ อ่า มันจะเลือกยังไงเนาะ อ่า ประมาณนี้เพราะว่าโครงสร้างของเราเนี่ย อ่า ก็ชัดเจนแล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า ว่าเขาเป็นขาขึ้นนะครับ เป็นกรอบ อาร์ โอ เอฟ ตรงนี้เราก็ตี Fibo ไป เดี๋ยวผมก็แคปรูปนี้แหละ ลงกลุ่ม ประมาณนี้ ต้องรอนะ เอส เอ็ม ที มาก็ เข้าได้นะครับ หมายถึง short สวนลงมาได้ ประมาณนี้ F เดี๋ยวนะ ผมจัด layout แบบ โอเค อ่ะ ไม่น่ามีคำถามแล้วเนาะนะ จะได้ไปทานข้าวกันนะครับ ผมก็วันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับผมแล้วก็ยังไงก็ขอให้เป็นวันที่ดีเป็นวันที่ ที พี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ